เคยสงสัยไหมว่า big bang อาจจะไม่ได้สร้างแค่จักรวาลเดียว ผมมีทฤษฎีที่อาจจะทำให้คุณขนลุก ลองนึกภาพสิ หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่จักรวาลที่เราอาศัยอยู่ถือกำเนิดขึ้น แต่อาจจะมีอีกจักรวาลคู่ขนานที่ทุกอย่างตรงกันข้าม เป็นไปได้เหรอ คุณอาจจะถาม ผมก็เคยถามตัวเองแบบนั้นเหมือนกัน แต่หลักฐานบางอย่างบ่งชี้ว่าอาจมีแอนตี้แมทเทอร์มากกว่าที่เราคิดในอวกาศลึก นั่นอาจจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของจักรวาลคู่ขนานของเรา ลองจินตนาการถึงตัวเองในอีกโลกหนึ่งที่ทุกการตัดสินใจของคุณแตกต่างออกไป ชีวิตของคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมเลย บางทีในจักรวาลนั้น คุณอาจจะเป็นนักบินอวกาศ หรือกระทั่งประธานาธิบดี จักรวาลคู่ขนานไม่ได้เป็นแค่เรื่องเพ้อฝันทางวิทยาศาสตร์ มันอาจจะเป็นความจริงที่รอการค้นพบอยู่ก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะ อยากจะเจอตัวเองในอีกจักรวาลไหม บอกผมหน่อยในคอมเมนต์